เจริญพรช่วงนี้ก็ช่วงโควิดโยม ที่สวนขวดก็โยมเอา เอาห่านเอาไก่ป่าไก่โต้งไก่แจ้ นกกระทา เป็ดมาปล่อย บางทีก็มาเองบ้างแมวบ้าง เมื่อมาอยู่แล้วก็ออกลูกออกหลานก็ไม่ได้ดูแลเณรดูแลโยมก็ดูแลสัตว์ไป เมื่อมันออกลูกออกหลานแล้วบางทีก็ตัวเหี้ยก็มาแอบไปกินบ้างในช่วงที่ไม่มีคนอยู่ แล้วมันออกลูกออกหลานนี่มีออกลูกมาเจ็ดตัว เจ็ดตัวก็โดนแม่มันโดนเหี้ยกินไปแล้วก็ลูกอีกสามตัวเหลือสี่ตัว ก็เลยสี่ตัวก็มีชื่อตั้งชื่อไอ้ดินไอ้น้ำไอ้ลมไอ้ไฟ นี่ชื่อไอ้น้ำกลางคืนก็ มานอนด้วยน่าจะมันมาออกลูกในห้อง ไอ้ตัวนี้ก็มานอนด้วยทุกคืนเนี่ยไม่ยอมไปไหน มันกลัวกลัวเหี้ย <coughs> ชอบมากลางคืนกลางวันก็ไปหากิน ตามภาษาของมันอยู่กับเพื่อน กลางคืนก็ขึ้นมานอนมันชื่อไอ้น้ำเชื่องมาก ก็กลัวคนจะเอาไปมันก็แหละ นี่มันก็ต้องการความปลอดภัยก็ไม่ขี้ นะกลางคืนมันก็ไม่ขี้ โยมก็เอาแมวมาปล่อยทีแรกก็มีตัวเดียวนะครับก็ออกลูกออกหลานนี่ท้องอีกแล้ว ฉะนั้นใครอยากได้แมวไปเลี้ยงก็มาเอาได้โยมที่สวนขวด ไม่มีใครเอาอาตมาก็เลี้ยงไว้นั่นแหละ ตอนนี้มีเจ็ดแปดตัว ก็ให้อาหารมันบ้าง เหลือจากข้าวฉันที่วัดป่ามานี่ก็เอามาให้มันบ้าง ฉะนั้นโยมถวายข้าวมาเหลือฉันก็มันก็มี สัตว์ต่างๆที่จะได้กิน เป็นทานเป็นการให้ทานไปอีก ตอนนี้ก็มีหลายตัว มีเยอะแยะไปหมด ออกลูกใหม่บ้างออกลูกเก่าบ้าง อันนี้ก็ห่านโยมมาถวายทั้งหมดมีสี่ตัว โยมบอกห่านหมากัดไปสองตัวสองตัวก็เลยมาถวายเลย มันก็อยู่กับ แมวอยู่กับไก่อยู่กับเป็ด ก็กินอยู่กับวัดนี่แหละ บางทีมันก็อยู่ด้วยกันได้ ไอ้นี่ตัวนี้มาเองชื่อไอ้ปิ๊บปิ๊บชื่อเล่นชื่อไอ้ดื้อ เอาตัวนี้ตามตลอดกลางวัน จะอยู่ด้วยกันตลอดไปไหนก็ตาม ต้องทำสปาทำสระน้ำให้ ก็ไม่รู้ใครมาปล่อย วิ่งมาเอง ตัวเดียวไม่รู้หลงมายังไง อันนั้นก็เอามาแล้วก็เลี้ยงไว้ตอนนี้โตแล้ว ก็มีทีมสปาชอบลงน้ำ บางทีอยู่นี่มันก็ชอบลงน้ำบางทีก็อยู่ในห้อง แต่เป็ดก็มีข้อเสียหน่อยว่ามันชอบขี้ เราก็ต้องหาทางที่ให้มันขี้ มันก็อยู่อยู่ของมันนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆไปไหนก็ตาม ลองตาม ตอนนี้สวนขวดก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนี่ปีนี้ปีที่แปดแล้ว ก็เอาขวดที่เหลือจากเขาวงกตนั่นแหละเอามาทำ เป็นทาง รถลอด หรือว่าเป็นทางเดิน เป็นซุ้ม หรือว่าเป็นถ้ำขวด ตอนนี้ก็มีพวกวันธนี พวกเก พวก โยมนวิน เจ้าข้าวกับเด็กๆก็บางทีก็มารับจ้างวัด มาช่วยกันร้อย มาช่วยกันทำ ขวดนี้ หลายปีสีก็ยังสดอยู่ สีก็อาจจะจางไปนิดหนึ่ง แต่ก็หลายปีก็พอดูได้ อันนี้ชื่อไอ้ปิ๊บปิ๊บไปไหนก็เดินตาม ลองตามก็กลัวหมามากัดเหมือนกันแหละ มันชอบตามคน แต่ส่วนมากก็ตามอาตมาไปไหนก็อาตมา ถ้าไม่อยู่ก็ขังไว้ กลัวหมากลัวคนเอาไปเหมือนกันแหละ พอใครแสดงความเป็นเจ้าของก็มาเอา ก็ไม่ได้ห่วงอะไรหรอก นี่ก็ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ใต้ต้นโพที่นั่งสมาธิเรียกว่าลานโพ นัดยังไม่ให้คนเข้าก็มีโยมมาเที่ยว บางวันก็มาบางวันก็มีรถเข้ามา ก็ไม่ห่วงกันนะ ที่จริงแล้วยังไม่เปิด เพราะว่าช่วงโควิดไอ้เราก็กลัวเสี่ยงโรค บางทีโยมเป็นหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้เราเป็นแล้วก็เสียงาน ก็คอยระมัดระวังอยู่ ไปไหนก็จะวิ่งตาม อยู่อย่างนี้แหละ ก็ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ นะ มีตังก็ทำ มีตังก็ซ่อม ขวดมันก็อยู่ไม่นาน มันมีลวด มีลวดไม่ลวดแค่นั้นแหละ สามสี่ ปีมันก็ต้องเปลี่ยนต้องย้าย ต้องทำไปเรื่อยๆ ก็จะทำไว้เป็นแถบๆ ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่ที่นั่งสมาธิที่สวดมนต์บ้าง อันนี้ก็เป็นกุฏิเล็กๆ เป็นกุฏิ
เออชีวิตสัตว์โลก
มุมจาก
ดูแล้วมันก็สามารถจะอยู่ด้วยกันได้
ก็เอาไว้เป็นที่นั่งกรรมฐานบ้าง
โดยเฉพาะบางทีเวลามันไปหากินด้วยกันมันก็อยู่ด้วยกัน
จำวัดบ้าง ก็ ญาติโยมก็ปีสองเดือนก็มาเที่ยวได้
เป็ดอยู่กับห่าน แมวอยู่กับไก่ มันก็ แบ่งบางทีมันก็แบ่งอาหารกันกินอาหารแมวบางทีก็ไก่ ไก่กินบ้าง ก็ไม่ทำลายกัน มันถือว่าต่างคนต่างหากิน แมวไม่มีอาหารบางทีก็กินอาหารปลา ห่านบางทีก็กินอาหารของปลา ฉะนั้นข้าวที่เราได้มานี่ ไก่กินได้ห่านกินได้แมวกินได้ เป็ดกินได้ เราจะสังเกตได้ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะอยู่กัน อยู่กันแบบพวก แบบแต่ละชนิด บางทีก็นอนด้วยกัน เราถ้าเราสังเกตดูดีๆนั่นนะ สัตว์บางตัวเนี่ย กินยากเช่นไก่นี่กินยากมากกินอาหารยาก ปากนิดเดียว บางทีแม่มันก็ป้อน มันสามารถจะป้อนลูกมาได้เป็ดบางทีก็ปากใหญ่ ปากใหญ่กินจุแป๊บเดียวอิ่มแหละ ใหญ่กว่า หลายเท่า ปลาก็อยู่ในน้ำเราเรียกว่าสัตว์โลก โยมมาทำบุญที่วัดก็จะมาให้ทานอาหารปลา ให้ ไก่บางคนครูรัชนีกรก็เอาข้าวมาบริจาคบ้าง เอามาให้ไก่เหลือหุงเหลือจากฉันก็เอาให้ให้เป็ดให้ไก่รับรองโยม ที่โยมเอาอาหารมาถวายพระไม่ว่าของแห้งของสดมีประโยชน์แก่สัตว์ เพราะสัตว์ต่างๆก็จะอยู่ในวัด บางทีก็ข้าวไม่ต้องหุงหรอก หรืออาหารต่างๆมันก็สามารถจะกินได้ตอนนี้ไม่มีหมา มีแต่แมวมีแต่สัตว์พวกนี้ ก็ญาติโยมอีกสองเดือนก็มาเที่ยวได้โยมมาเที่ยวชมมาดูสัตว์สวนขวดจะกลายเป็นสวนสัตว์อยู่แล้ว